Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Masterkey อีกครั้งหนึงค่ะ ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้เป็นช่วงเพลงแจ้งเกิดกับลูกน้ำพาเมล่าบาวเดนที่มาเยือนในรายการ
สวัสดีค่ะ ลูกน้ำพาเมล่าบาวเดนค่ะ
สวยเหมือนเดิมเลยอะ
เธอผมบอกว่าไม่มีใครไม่รู้จักหรอกเพราะเธอทำงานมาแทบครบทุกอย่างในวงการนี้แล้ว
เป็นนางแบบก่อนค่ะ
อ่าฮะแล้วก็ก้าวมาเป็นนักแสดง
ใช่ค่ะ หลังจากนั้นก็คือมาออกอัลบั้มชุดแรกคือชุดทอร์นาโด
ทอร์นาโดก็เลยเป็นที่มาของสะโพกทอร์นาโด
และเพลงที่มาโชว์เมื่อวานเป็นเพลงแดนซ์มันๆอย่างเพลงดอกกระเจียวบาน
ไปเธอไปดูกันหน่อยมา มันบานชูช่อละสายลม ดูสิดูสิช่างน่าชม ช่วยพาฉันไปชัยภูมิ ไปเถอะไปดูกันหน่อยมา มันบานชูช่อละสายลม ดูสิดูสิช่างน่าชม ช่วยพาฉันไปชัยภูมิ
และคุณลูกน้ำยังมาเล่าประสบการณ์ที่ได้ไปทัวร์ต่างประเทศ ซึ่งความประทับใจในครั้งนั้นเกี่ยวกับเพลงโบแดงแสลงใจอีกด้วย
ตอนไปทัวร์ต่างประเทศประเทศอะไรนะคะ
เยอรมันค่ะ
เยอรมันเนี่ยเห็นบอกว่าถึงขั้นร้องไห้เลย
ใช่ค่ะ เพลงโบแดงแสลงใจออกปี 2001 ใช่ไหมแล้วเราก็ไม่ได้เดินสายต่างประเทศนาน พอไปถึงปรากฏว่าเขาก็ช่วยกันร้องเพลงนี้ เพลงที่เราคิดว่าเขาคงลืมไปแล้วอะค่ะ เราตื้นตันอะแล้วเขาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองไกลมาก แล้วเขาต้อนรับเราขนาดนี้น้ำดีใจมากคือก็คือร้องไห้แล้วก็ไม่ร้องเพลงปล่อยคนดูร้องไป
ไหนๆพูดถึงโบแดงแสลงใจแล้ว อยากร้องกับใครให้เลือกเลย
ให้น้ำเลือกได้เลยใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
น้ำไม่คิดมากเลยค่ะพี่โน่น้ำเลือกอยู่คนเดียวเลย
ใครครับ
เป็นคนที่โตมาด้วยกันเลยค่ะ
โตไม่น่าใช่เรา ไม่น่าใช่เรา
วัยรุ่นยุค 90 คุณตั๊ก ศิริพรค่ะ
โอ้โห มาเลยมาเลย มาเลย
นี่ฝาแฝดน้ำเลยนะนี่คน
โอ้โห
เพราะดูดังพร้อมกัน
สมัยก่อนมีคนทักผิดทักถูก
ใช่ค่ะ สมัยนี้ก็ยังมีค่ะยังมีทักผิดทักถูก
โอ้โหนี่ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ อ้าว เดี๋ยววันนี้ได้ปะทะกันบนเวทีแห่งนี้
เพราะตอนที่หนูออกเทปด้วยกันนะก็คือดังมาพร้อมกัน แล้วตัดผมทรงเดียวกันด้วย
ใช่ใช่ตัดผมสั้น
ใช่
ไหมตอนนั้น
แล้วก็คนก็จะทักเราผิดทักเราถูกก็จะทักตั๊กเป็นพาเมล่าทักพาเมล่าเป็นตั๊ก
แล้วสะโพกก็แบบเดียวกันด้วย
หุ่นเดียวกันหุ่นเดียวกัน
หุ่น
เดี๋ยวคนจะไม่ช่วยนะคะเฮ้ยน้ำหันหลังหน่อยลูก 1 2 3
ครับผม
ค่ะคุณพ่อ
โบแดงแสลงใจนะครับเอาวันนี้ถือเป็นการปะทะกันอย่างครั้งยิ่งใหญ่
เดี๋ยวหนูออกตัวก่อนได้ไหม
ครับผม
คือน้ำนะว่าน้ำเนี่ยนะเป็นนักร้องที่ต้องขอบอกเลยว่าหนูต้องขอใช้คำว่าอมตะกับเพื่อนเลยนะเพราะเราไม่ได้เห็นการแสดงของเพื่อนบนเวทีนานมากน้ำรู้ป่ะพี่ลงกับเอนะแบบนั่งชมแบบไม่ขาดปากเลย
คืออย่างนี้ว่าถ้าด้วยอายุแล้วนะเรียกป้าตั๊กนะถ้าเราเรียกป้าตั๊กเรียกคุณแม่ก็ต้องเรียกน้ำป้าน้ำคุณแม่ได้นะแต่สภาพไม่น่าเรียกแม่เลย
ยังเป็นพี่น้ำได้
สวยยังเป็นพี่น้ำอยู่เลยอ่ะ
แล้วการแสดงเป็นไงเราละสายตาจากเขาไม่ได้เลยนะ
เท่มาก
เต้นสวย
เวลาร้องเพลงเท่มากอ่ะ
สวยเขาชมน้ำเนี่ยจริงๆแล้วน้ำน่ะจากสตริงใช่ไหมแล้วข้ามไปแบบ
ลูกทุ่ง
โอ้โหเก่งเลย
กว่าจะให้คนยอมรับมันไม่ใช่ง่ายๆนะสตริงเป็นลูกทุ่งเนี่ยมีไม่กี่คนหรอก
น้ำเก่งมากเลย
ทำได้แล้ว
วันนี้ก็เลยต้องหนูก็ต้องขอบอกว่าหนูเป็นเกียรติมากๆเลยนะที่ได้จะมาร้องเพลงโบแดงแสลงใจกับน้ำแต่ว่าเป็นเพลงที่เราไม่ถนัดเราก็ต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดว่าจะไปแบบว่า
อุ้ยแค่ตั๊กยอมมาร้องด้วยน้ำก็ดีใจแล้วขอบคุณเพื่อนมากค่ะที่ให้เกียรติ
เราไม่ร้องได้ไหมยืนเต้นให้เฉยๆ
อ้าวร้องสิเว้ยเฮ้ยมาด้วยกัน
มาฟังกันเลยดีกว่าก็เป็นบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์เหมือนกันนะวันนี้คุณตั๊กกับคุณพาเมล่าร้องเพลงด้วยกันในเพลงโบแดงแสลงใจฟังเลยครับ